สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เรากำลังสิมาขึ้นรถ รถบัสไวกิ้ง ไปนั่งเรือยี่สิบสี่ชั่วโมง เห็นว่าอยู่เทิงเรือนี่ โอ้ แนวกินแซ่บขนาด โน่อีหลีแนวกินนี่ คักแท้ดิเพิ่นเว้าน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งอยู่ในสต็อกโฮล์มอากาศก็สิบห้าองศา อยู่อีเมืองหนึ่งได้พี่น้องนี่ โอ้ เป็นตาเฮินแท้เนาะ สุดยอดเลยนักท่องเที่ยวหลายมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นรถวัง เดี๋ยวเราก็สิลงไปเตอที่ล้าง เงินเลอเลอมีใหญ่พี่น้อง เป็นเลอแบบประมาณว่า อ่า ห้ามเกาะช้าง นางห้ามไปสมุยแนวนี้พี่น้อง นี่เด้เป็นของไวกิ้งไลน์นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เทอร์มินอลที่เราสิขึ้นไปแล้วเราก็ย่างไป นี่ อันนี้ก็เราก็สิมาจอดรถ ที่ไปขึ้นเรือไปเกาะมาริฮาม อยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างประเทศฟินแลนด์กับประเทศสวีเดน นี่เรากำลังสิย่างขึ้นเทอร์มินอล นี่ครับเทอร์มินอลเนี่ยนี่ เห็นว่านี่พี่น้องนี่ นี่ก็นักท่องเที่ยวเนาะฮอดถึงๆแล้วฮอดอาคารที่พักเทอร์มินอลเขาเจ้าก็สิมี นี่ welcome นี่ปฏิทินหนังสือพิมพ์อ่าน นี่ก็นักท่องเที่ยวเพิ่นครับ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวเพิ่นมา เพิ่นก็ต้องกินข้าวเด้ บางคนมีใครได้กินข้าวเขาเจ้าก็มาซื้ออาหาร ซื้ออาหารอยู่ร้านอาหาร อันนี้ก็เป็นตู้เช็คอิน ตอนนี้เราก็มาฮอดท่าเรือแล้วเราไปเอาโตมาแล้วเราสิไปเซริฮะ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวพี่น้อง นี่เราได้โตแล้วเดี๋ยวเราสิพาย่างไปเบิ่งเนาะว่าเราสิเฮาไปเลย อันนี้ก็สำหรับคนที่มีคันได้โตเพิ่นก็สิมาซื้ออยู่วันนี้ล่ะ นี่ อันนี้คือบริษัทไวกิ้ง เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งนักท่องเที่ยวเพิ่นเอ็ดเพิ่นแหน่ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ต่อคิวเราเด้ เพราะว่าคันมีต่อคิวก็มีได้แล้ว เพราะว่ามันสิผิดกฎเขาเจ้าเราต้องต่อคิวเด้ นี่พี่น้อง อันนี้ก็บ่อน บ่อน information นี่ครับ อันนี้เฮาก็สิโตดโต อ่า โตดโตเฮาข้างใน gate ขึ้นเลยนี่ครับพี่น้องก็สิมีบ่อนโตดนี่ครับ จะสิมีเจ้าหน้าที่เบาะเฮาเบิ่งพาสปอร์ตนี่ครับ ต้องจะตรงรายซื้อพาสปอร์ตเด้ ตอนนี้นักท่องเที่ยวหลายเพราะว่ามันเป็นหน้าร้อน นักท่องเที่ยวก็สิไปเที่ยวลงทะเลแล้วพี่น้องเนาะ อ่า เอาไปกินบรรยากาศสบายๆนั่งนั่งเรือชมวิว กินลมประมาณนั้นนะพี่น้องบัตรเพื่อเจ้าหน้าที่ได้พี่น้อง คันเฮามีเตรียมบัตรนี่เฮาเฮามีได้เด้นี่กับพร้อมด้วยพาสปอร์ต หลังจากที่เฮาต่อบัตรตอกบัตรเสร็จแล้วเฮาก็เข้ามาทางในย่างมาทางใน เดี๋ยวเฮาก็สิย่างขึ้นเลย เรือระดับกลางมีใหญ่ปานเรือขี่เรือไปซี่เรือแห่นี่อันนี้ก็เป็น gate แม่นบ้านเฮาก็เป็นประตู นี่เพิ่นก็สิมีนักท่องเที่ยวไปหลายเขาเจ้าก็สิมีธงเป็นสัญลักษณ์สงสัยย่านหลงมั้งนี่ นี่เบิ่งพี่น้องนี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเรือคือเดียวได้นี่ นี่โอ้นี่ครับเรือที่เฮาสิไปนี่ชื่อโรดซีล่านี่โรดซีล่า <laughs> นี่ครับ ประตูเรือเรือมีบ่อนฝากกระเป๋าพร้อม นี่เฮาย่านเขาเจ้าเว้าอันนี้มันบ่อนฝากกระเป๋า อันนี้เฮาย่างเฮามาทางใน เห็นทางในแล้วโอ้สุดยอดดีพี่น้อง อืมไฮโซ ขนาดโอแลนด์เด้โอแลนด์เดี๋ยวเฮาก็สิย่างขึ้นถึงๆอันนี้ก็มีต้องเบาะเนาะเขาเอิ้นบันไดอันนี้ นี่บันได เดี๋ยวเฮาย่างขึ้นมาถึงๆป๊าดพี่น้อง นี่ มีหมีต้อนรับพร้อมนี่ เดี๋ยว shake hand หมีก่อน shake hand shake hand shake hand นี่พี่น้องชนชนชนตึ้มเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้องนี่ อืมเออมีธรรมดาได้นี่กระทางย่างไปห้องอาหาร information บ่อนติดต่อคันเฮามีจากห้องเข้าเจ้ากะมาถามอยู่ information ได้นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็หลายครับ นักท่องเที่ยว ที่เป็นคณะโทเฮาโทเฮามีชื่อว่าทอทอทอเที่ยวทั่วทีปนี่ครับ ไปทั่วทีปพี่น้อง ขอแต่เฮือไปมีต้องบอกไปทุกบ่อนนะโลดเดี๋ยวเฮาสิมาย่างเบิ่งอันนี้ก็สิเป็น เอ่อ เขาเอิ้นว่า เป็น tourist เป็น map เป็นพื้นที่ นี่ครับพี่น้องเป็น map เป็นพื้น อันนี้ก็เป็นร้านอาหารสำหรับคนที่ไม่ได้จองแบบบุฟเฟ่ต์มาเราก็สามารถมาซื้อได้ นี่ครับพี่น้องนี่เขาเจ้าก็นั่งกินสบายทางนอกพี่น้องทางนอกอันนี้เขาเจ้าก็มานั่งกินอาหาร มันสิมีร้านร้านนี่พี่น้องนี่ร้าน ร้านกาแฟนี่ครับร้านกาแฟเฮาสั่งเสร็จเฮาก็ไปนั่งกินทุกผู้นี่ครับ ตากแดดมีเบมีทุกอย่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นก็บรรยากาศข้างล่างที่นักท่องเที่ยวมาเพิ่นก็สิมานั่งกินเหล้ากินเบ ภาษาที่เกาะเฮาสิไปนี่ภาษาสวีเดนเขาเอิ้นโอ๊กแลนด์เกาะโอ๊กแลนด์ที่เฮาสิไปนี่ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวเด้พี่น้องนี่ พูนบ่อนเฮาย่างมาก็คือ เทอร์มินอลบ่อนขึ้นเรือ ตอนนี้เฮาอยู่เทิงเรือนั่งเรือไปซิเรือนี่พี่น้อง คือเด้เนาะ เป็นตะโมนอยู่ไหม นี่ละพี่น้องถ่ายให้เห็นถ่ายให้ขายของ นี่ครับพี่น้องเคาน์เตอร์ขายของก็สิมีพนักงาน มาขาย มีโรยก็จักสิเว้านั่นเลยเนาะแก้วละแพงแท้พี่น้อง มีแม่นแก้วละทื่อๆแก้วละเป็นร้อยกว่าพุ่นอาหาร
พี่น้องนี่
ส่วนมากก็สิเป็นรถบรรทุก นี่รถบรรทุกเฮาก็สิย่างไปนั่งไปเกาะโอ๊กแลนด์ภาษาทางการเขาเอิ้นเกาะโอ๊กแลนด์ อยู่ใจกลางระหว่างเอ่อประเทศ ฟินแลนด์กับประเทศสวีเดนนี่ละเฮาสินั่งออกไปจักหน้อยเลยก็เอาแล้วกำลังดึงสมอขึ้นจาก ทะเล ปล่อยเรือออกแล้วพี่น้องนี่เขาเจ้ากำลังเก็บ
ป๊าด
สมอเสือคือใหญ่แท้พี่น้อง เสือใหญ่คักขนาดนี้เดี๋ยวนี้ คุณน่ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มีไซส์จักคนเด้เนาะประมาณสามคน ส่วนมากก็สิเป็นพวกไซส์เครื่องจักร นี่ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เขาเจ้าประกาศแล้วว่า ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยว ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสู่เกาะโอ๊กแลนด์ นี่ครับข้างหน้านี่ครับนี่นี่ครับเบิ่งเอารถข้างหน้านี่เรากำลังเดินทาง นี่ นี่ครับ โอ้บรรยากาศคักอยู่เด้พี่น้อง นี่เฮาเดินทางแล้วพี่น้องเร็วๆอยู่
Good morning, ladies and gentlemen.
เด้ นี่ Lady and Gentlemen นี่เพิ่น
The captain and his crew welcome you on board Viking Line's M S Rosella.
ประกาศแล้ว ยินดีต้อนรับ ท่านผู้หญิงและ ผู้ชาย
We kindly ask our passengers to study the safety instructions,
ประมาณนั้น นะ แปลทื่อมีทื่อกับจักสิวัสเลยเนาะพี่น้องเนาะ
which you will find on the information desk.
มันมีแม่น ภาษาบ้านเฮาดอกน้องอันนี้ก็คือบุฟเฟ่ สำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่ก็สองร้อยเก้าสิบแปด คน เด็กน้อยอายุ มีเกินสิบเจ็ดปีก็ร้อยสี่สิบนี่ตามนี่แหละครับเดี๋ยวเฮาสิเฮาไปร้านบุฟเฟ่ต์เพราะเฮาซื้อมาแล้ว นี่นี่พี่น้องอันนี้ก็บุฟเฟ่ต์เทิงเลย โอ้อาหารหลายขนาด ส่วนมากสิเป็นอาหารฝรั่งไหมพี่น้อง นี่บุฟเฟ่ต์ด้วยนี่ นี่ อู้ฮ้อนๆเลยพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่ บุฟเฟ่ต์ก็ ส่วนมากสิเป็นแต่อาหารฝรั่ง นี่ครับ น้อง ตั้งแต่นั่งเรือฝรั่งมานี่เพิ่งเห็นเขา มื้อนี้แหละสิได้กินข้าวกินแต่อาหารฝรั่งหน้าสีออกฝรั่งเหรอ นี่เฮาตักข้าวเลยนี่ โอ้โหพี่น้อง ข้าวไหม มันสิแซ่บอยู่มันสิแซ่บคือข้าวไทยบ่วะ เบิ่งเลย อืมอันนี้ข้าวเดี๋ยวเฮาตักใส่ข้าว คิดว่าเป็นข้าวแข็งเหรอวะ อืมแข็งก็กินว่าย่านอดตาย อืม ก็เลยต้องเอาก้อนแล้ววะเอาตัวรอดเป็นยอดดี เจออาหารฝรั่งหลายมื้อแล้วเว้ย อันนี้ก็สิเป็นมันเขาเอามาเอาปลาดีกว่าพี่น้องเอาปลาเอาปลา อันนี้ก็เป็นปลา เรื่องปลาเรื่องหอยแล้วเนาะ เออน่าสิปลา เป็นตาแซ่บอยู่เด้ นี่อาหารหลายพี่น้องนี่เฮาก็เลยเอาเท่าที่เฮากินได้ละ อืม ถ้าเฮาเอาหลายแล้วเฮากินมีเบิดเดี๋ยวเขาสิเว้าเฮือเฮาได้ อืมโอ้สุดยอดอีหลีอาหารไหม
ไปเลยนะทีเดียว
อืม ตักเธอเดียว โน่เลยพี่น้อง ขาดอย่างเดียวว่าขาดอันพระบิดา <laughs> น่าสิมีพระบิดาเนาะ
เลยเอาเลย
อืม
มันฝรั่ง
ถ้ามีพระบิดาคือสิแซ่บเนาะคือสิโนดี อืมพระบิดาสั่งตรงจากชัยภูมิ
ลูกชิ้น
อืม
ลูกชิ้น
อันนี้อาหารพี่น้องแซ่บขนาดเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องซิมเด้เพราะว่า เบิ่งเข้าคือเป็นตะแข็งก่อนซิมเบิ่งก่อนว่า
ไก่ มันมัน
อือหือ
มันฝรั่ง
พี่น้อง
ปลาฮัลโหล
เข้าไหมคือเข้าแข็ง
เลย
ตักอีกก่อนตักอีกก่อนหิวหิว ข้าวเช้าไม่ได้กิน อันนี้กัน อันนี้ก็น่าสิป่าวะพี่น้อง
ฮัลโหล
อืมตักปลา
เปล่าอยู่บนเรือ
อย่าเอาเด้อพี่น้องมามุมมามเด้ออันนี้หิวอีหลี เลยตักหลาย
ฮัลโหล
นี่ทายพี่น้องฝั่งนี่ก็เป็นผักพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ต้องเอาแล้วเนาะเอาให้คุ้มแล้วเนาะ สีมาแล้วมีแม่นทื่อๆเนาะ อืมกินอย่างเดียวอะ เบิ่งแล้วก็เป็นตาแซ่บอยู่ อืม เดี๋ยวเราสิไปหาบ่อนหนังพี่น้อง อืม เดี๋ยวเราเอาไปไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาตักใหม่อีก นี่ อืม เดี๋ยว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 เราเราเราเอาไปไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาหนังอีกพี่น้องนี่ กำลังสิย่างไปโต๊ะ อืม นี่เรากำลังสิย่างไปโต๊ะ อู้บรรยากาศดีครับพี่น้อง นี่เฮากับสิหนังบอนนี้ นี่พี่น้องนี่บอนที่เฮาหนังนี่ เบิ่งเอาโลดบรรยากาศ คลาสสิกบ่ กินข้าวริมทะเลบ่อติ๊ก เฮาสิไปเกาะโอ๊กแลนด์ เฮาเฮาก็เอาโค้กมาแล้วเดี๋ยวเฮาสิไปเอากาแฟก่อนพี่น้อง พี่น้องเฮามากินข้าวอยู่เรือไวกิ้งอยู่ เฮาสิล่องเรือไปเกาะโอ๊กแลนด์ กินทั้งเบิดมื้อนี้ก็เป็นเงินจำนวน สี่ร้อยสามสิบสองโคนก็ตีเสื้อก็สิประมาณจัก พันห้าพันหกแล้วนะพี่น้องเนาะนี่สี่จานพี่น้อง โอ้ยโคตรโหเนาะสูมีรวยก็สิว่าเลยเนาะขายแพงก็แพงแก้วเดียวนี้ไหมพี่น้องนี่แก้วละ ร้อยยี่สิบแม่นน้อยๆนึง เข้าก็เอาเข้ามากินเลยมันก็งงแล้ว
โอ้สวัสดีครับ
อุ้ย <laughs> หกอีพี่น้อง โอ้ย สิเป็นผู้ดีน้ำเขาสักเทื่อนึงก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาที่ชูกันพี่น้องอืมพี่น้องเข้าไหมว่ากินในมะขาม โอ้ยอย่าด่ามาเด้อพี่น้องเด้อมามาสายกว่าหมู่ก็เลยได้มรดก เข้าอันเขาเอิ้นเข้าเพิ่นก็เข้าก้นหม้อนะแหม มีแข็งกะเละแต่ที่แข็ง นึกว่ากินในมะขามโคย อ่ะแล้วเลยก็ต้องกินก่อนเนาะเพราะว่าหิวเด้พี่น้องตอนนี้เฮาก็ฮอดเกาะโอ๊กแลนด์แล้วพี่น้องนี่ เขาเจ้าจอดอยู่เลยเกาะโอ๊กแลนด์แล้วนี่ นี่นักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็มาอาบแดด นี่เกาะเห็นบ่พี่น้องโอ้ลมแห้งพุ่นทางพูลมแห้งเดี๋ยวเฮาสิย่างไป ย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ ลมมันสิแห้งเลยเด้ อืมย่างเบิ่ง เกาะ นี่พี่น้องนักท่องเที่ยวก็มานั่งกินข้าวตากแดดพี่น้อง อันนี้เฮาฮอดเกาะเลยเด้นี่ ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่ง ตอนนี้เฮาฮอดอุ้ยเลยเพิ่นอาปะรับรถแล้วพี่น้อง ข้างล่างก็สิเป็นรถ ห้ามเป็นเรือห้าม ห้ามระหว่างเกาะพี่น้องนี่ อันนั้นก็ธงชาติร้อยปีประเทศฟินแลนด์ โอ้ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งเนาะว่าเกาะเขาเจ้าก็เป็นตะอยู่ เป็นตะเที่ยวเท่ได้ล่ะเบิ่งติดทะเลพุ่นน่ะ ลมแห้งพี่น้องลมแห้งพี่น้องอันนี้ก็บ่อนเทอร์มินอลย่าง ตอนนี้เฮาก็ฮอด อ่าเกาะโอ๊กแลนด์ ประเทศฟินแลนด์แล้วอันนั้นก็เป็นแผ่นดินใหญ่ ที่เฮาเห็นปูนไกลๆพวกก็เป็นปราการเป็นคล้ายปืนใหญ่คันบ้านเฮาก็แถวๆสมุทรปราการละเป็นบ่อนปืนใหญ่เพิ่นที่บ่อนป้องกันศัตรูมาทางทะเล นี่ครับ บรรยากาศก็เป็นตะเที่ยวบรรยากาศก็เป็นตะอยู่เนาะพี่น้องเนาะป่าเขาหลายภูเขาก็หลายอยู่กลางเกาะได้นี่ มีได้มาง่ายๆนั่งเรือมากะ สองสามชั่วโมงมาฮอดก็โอ้สุดยอด นี่ ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่ง พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งก็ซ้ำได้มานำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่โอ้งามงามพี่น้องงามงาม นี่อยู่ใจกลางระหว่าง สวีเดนกับฟินแลนด์แต่มันก็ขึ้นตรงของประเทศฟินแลนด์นี่ครับ บ้านเฮาก็สิเป็นเกาะสมุยคล้ายๆเกาะสมุยนะแม่พี่น้อง นี่ พุ่นเห็นบ่บ่อนพวกก็เป็นเรือใบ เป็นเฮือนคนตามเกาะตามเขาอยู่ตามป่า ส่วนมากก็สิเป็นโซลาร์เซลล์มั้งนี่ ใช้ไฟ ของเมืองเพิ่นล่ะ เป็นเกาะแต่แต่เขาเจ้ามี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 เขาเอิ้นว่ามีตาต้นไม้นะแม่พี่น้อง นี่ ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็ฮอดสถานที่อย่างปลอดภัยเอามื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะสบายดี